สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้ก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับโครงสร้างโต๊ะทำงานของเราโดยใช้อลูมิเนียมโปรไฟล์ 40 x 40 มิลนะครับนี่ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ในส่วนของโครงสร้างเหลือก็แค่ปูแผ่นไม้อัดซึ่งแผ่นไม้อัดตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวปูแผ่นไม้อัดแล้วก็ปูทับอีกทีด้วย แผ่นยางกันไฟฟ้าสถิตก็เรียบร้อยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับรอบนี้สำหรับโต๊ะทำงานของเรานะครับเดี๋ยว รายละเอียดเป็นยังไงบ้างมาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ เราก็จะประกอบง่ายๆกันแบบนี้เลยนะครับก็ตัดให้ได้ขนาดแล้วก็เอามาประกอบยึดเข้ากันโดยฉากสำเร็จรูปแบบนี้นะครับก็ใช้น็อต M8 ในการยึดนะครับด้านในก็จะเป็น T-น็อตนะครับ ก็ประมาณนี้นี่ในส่วนของขอบตรงนี้ผมก็จะเสริม คานตรงนี้นะครับเพื่อความแข็งแรงลงมาด้านล่างด้วยนะครับตรงนี้ ที่จริงต้องเสริมตรงนี้นะครับแต่มันจะกินพื้นที่ทำงานก็เลยขยับคานเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะรับแรงได้น้อยลงแต่ว่าข้างบนเราก็ไม่ได้รับแรงอะไรมากก็ยังได้อยู่นะครับก็เสริมไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างนี่นะก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเว้านิดนึงนะครับแล้วก็ ยื่นออกมาแบบนี้ไอ้ตรงเนี้ยนะครับไว้สำหรับวางเครื่องมือนะครับเครื่องมือวัดต่างๆก็จะวางแบบนี้เรียงแถวยาวไปเลยนะครับสำหรับ ผู้ช่วยนะครับในการซ่อมชุดใครชุดมันสำหรับเครื่องมือนะครับตรงเสากลางตรงนี้นะเราก็จะเสริมแรงไว้แบบนี้นี่เป็นเสาคู่นะครับเสริมลงไปจนถึงด้านล่างนะครับ ด้านยังไม่ได้เสริมจนถึงล่างสุดนะครับเสริมไว้แค่คานตัวบนตรงนี้นะครับซึ่งคานตัวบนตรงนี้เราเสริมกลางไว้แล้วนะครับก็จะเป็นการช่วยกันรับแรงนั่นเองนะครับซึ่งด้านบนตรงนี้วางเครื่องมือก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมายนะครับด้านบนไม่ได้วางของก็มีแค่เดี๋ยวติดหลอดไฟนะครับนี่สำหรับ ส่องงานซ่อมนะครับ โอเคพื้นโต๊ะก็คาน3ตัวนะครับ1 2 3นะครับ ระยะห่างของขาเนี่ย ประมาณ1.20 เมตรนะครับไม่ถึง1เมตรกับอีก12เซนนะครับ112นะ ไม่เกี่ยวอะไรกับร่างกฎหมาย112นะ ก็นี่นะครับความกว้างก็เมตรกว่าๆก็กำลังดีไม่ห่างกันเกินไปไม่ชิดจนเกินไป นะครับ ด้านล่างนะด้านล่าง ผมเสริมไว้คานตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้จะปูแผ่นไม้อัดด้วยสำหรับวางพวกบอร์ดเก่าไว้เป็น อะไหล่ฉุกเฉินไว้ถอดนะครับนี่พวกบอร์ดเก่าเดี๋ยวรับรองมีแน่นอนนะครับมันจะแลดูสะอาด ตอนแรกแหละนะครับสำหรับร้านซ่อมตอนเปิดร้านใหม่จัดร้านใหม่เนี่ยแลดูสะอาดเรียบร้อยไม่นานนะครับเดี๋ยวรกรุงรังอีกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวทำที่วางบอร์ดไว้ด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้เหลือก็ขั้นตอนปูไม้อัดนะครับแล้วก็เดินระบบไฟนะครับสำหรับ งานโต๊ะซ่อมเราก็จะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะครับคลิปนี้ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ ดูรายละเอียดจุดต่างๆนี่นะอาจจะ ไม่ได้แลดูสวยงามอะไรเหมือน มืออาชีพเขาประกอบกันนะผมก็ประกอบอลูมิเนียมโปรไฟล์ครั้งแรกนะก็ อยากยึดตรงไหนจับตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลยนะครับก็ไม่ได้มีหลักการอะไรเราคิดว่าตรงไหนน่าจะแข็งแรงเราก็เสริมแรงไปนะครับจุดยึดฉากต่างๆนี่ก็เข้ามุมตั้งฉากให้ได้องศาก็พอแล้วนะครับนี่ โอเค โดยรวมก็จะประมาณนี้ นะครับ งบประมาณก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับเบ็ดเสร็จรวมไม้อัดแล้วก็เกือบจะ 50,000 นะครับสำหรับงานโต๊ะซ่อมรอบนี้นะครับก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทุกอย่างมันก็ต้องลงทุนก่อนนะครับก่อนที่จะ สำเร็จหรือว่าก่อนที่จะทำอะไรมันก็ต้องเริ่มจากลงทุนนะครับจากนั้นก็ ทำงานไปก็คงไม่นานก็คืนทุนหมดแล้วแหละพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรมัวห่วงแต่เรื่องทุนเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีนะครับหรือใครจะทำโต๊ะไม้ธรรมดาผมก็เริ่มจากโต๊ะไม้ธรรมดานะครับผ่านมา2ปีก็ถึงเวลาอัปเกรดกันสักทีหนึ่งนะครับก็เริ่มต้นจากเล็กๆทำงานคนเดียวแต่ตอนนี้ทำงานคนเดียวไม่ไหวก็เลยจำเป็นต้องอัปเกรดครั้งใหญ่หลวงขนาดนี้นะครับหลายคนคง ถ้าไม่รู้จักกันก็คงจะคิดว่าโอ้ลงทุนอะไรเยอะแยะขนาดนี้ทำไมทำใหญ่จังทำใหญ่ขนาดนี้ นะจะซ่อมงานอะไรนะถ้าคนยังไม่รู้จักกันก็อาจจะคิดแบบนี้แต่ถ้าย้อนกลับไปดูงานผมนะครับที่ลงคลิปไว้หลายๆคลิปเนี่ย นะครับก็จะเห็นจำนวนงานนะครับที่ทำคนเดียวมันไม่ทันมันไม่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับลูกค้าก็ส่งมาเยอะทีนี้ก็รอนานนะครับรอนานก็ยังส่งมาก็ ถึงเวลาสักทีที่จะต้องหาผู้ช่วยนะครับงานจะได้เดินสะดวกงานจะได้ส่ง ทันใจลูกค้านะครับนะก็เพราะฉะนั้นก็ต้องหาผู้ช่วยมาสัก 2-3 คน ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีแล้วแหละนะครับ ผู้ช่วยก็ ลูกหลานแถวบ้านนะครับขออนุญาตรับคนใกล้ตัวก่อน ลูกหลานแถวบ้านก่อนนะครับ ก็มีหลายท่านหลายคนติดต่อเข้ามาอยากมาทำงานด้วย หรือว่าอยากเป็นผู้ช่วยอยากมาเรียนรู้ยังไงต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็ขอคนในพื้นที่ก่อนหรือว่าลูกหลานก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจมีแน่นะครับ เปิดสอนหรืออะไรอย่างนี้อาจจะมีนะครับ ช่วงนี้ก็ดูคลิปดูอะไรไปก่อน ผมก็จะแนะแนวทางงานซ่อมต่างๆ อาจจะไม่ได้ลึกมาก อาจจะไม่ถึงขั้นจับมือทำแต่ว่าแนวทางผมก็จะลงไว้แล้ว ซึ่งก็ทำไว้แล้วหลายคลิปนะครับ ถ้าใครพอจะเป็นหรือจับทางได้นะครับ ก็ คลิปที่ลงไปหลายคลิปก็พอจะบอกแนวทางได้บ้าง ถึงไม่ลึก แต่ก็พอจะบอกได้บ้างนะครับ มันไม่มีใครมาบอกแบบจับมือทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกขนาดนั้นนะครับ มันก็คงไม่ไหวนะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็คงต้องขออัปเดตกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวปูแผ่นไม้อัดหรือเดินระบบไฟเสร็จทุกอย่างนะครับ วางเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็ถึงจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ